สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูขนมสุขภาพ 2 อย่างด้วยกันนะคะ ที่ทำมาจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เราไปดูเมนูแรกกันก่อนเลยค่ะ
แรกกันนะคะ เราจะใช้กล้วยหำๆทั้งนั้นนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะแบ่งกล้วย1ผลนะคะ เป็น3อันเนาะ เดี๋ยวเราดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นกล้วยกรอบๆนะคะ สามารถทานกับน้ำผึ้งก็ได้นะคะ หรือจะทานเปล่าๆก็ได้นะคะ กรอบมากบอกเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะ เราจะแบ่งอย่างนี้นะ 1 2 3นะ นี่นะคะ แบ่ง3อันอย่างนี้นะคะ เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะบี้กันนะคะ เราใช้นะคะ ถุงพลาสติกในการบี้นะ ทีนี้นะคะ เราเอามาเรียงกันอย่างนี้ให้ติดกันนะคะ แล้วนะคะ เราจะใช้ถุงอีกอันหนึ่งทับนะคะ แล้วใช้นี่นะคะ ค่อยๆรีดนะ ค่อยๆรีดนะคะ ได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะแซะลงกับกระดาษกันนะคะ ทีนี้เราค่อยๆลอกนะ ลงค่ะ ปึ๊บนะ ให้มันติดกันก็ได้เนาะ นะคะ เพราะยิ่งแบนนะคะถ้าเกิดไข่ยังหนาไม่กรอบพอเนี่ย เราก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะคะ เพิ่มเวลาได้นะคะ นี้นะคะ เราก็จะใช้งาขาวและงาดำกันค่ะ เราใส่2งาเลยนะ เพื่อผลประโยชน์2ต่อว่างั้นค่ะ เดี๋ยวเราเข้าหม้ออบกันนะคะ เข้ากับหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ โดยที่เราจะใช้ไฟที่180 องศานะคะ เป็นเวลา 12 นาทีค่ะ เราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะ ดูใกล้ๆนะคะ ตัวมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราแซะแล้วก็เอาไปจัดจานกันนะคะ โดยแซะอย่างนี้ นี่นะคะ ใช้มีด นิดนึงนะ แซะออกมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะ ค่ะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปสำหรับคลิปนี้นะคะ คั่วให้ละเอียดเลยนะคะ บดกล้วยจนได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ ให้ใส่ไข่ไก่นะคะ1 ฟอง ให้เข้ากันนะคะ ครึ่งช้อนชา แป้งอัลมอนด์นะคะอีกครึ่งช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ มันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะใส่โยเกิร์ตลงไปนะคะโยเกิร์ตนะคะ2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตอนนี้จะใส่กลิ่นวานิลาก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ มันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะทีนี้นะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะใส่ผงช็อกโกแลตหรืออะไรก็ได้นะอันนี้จะไม่ใส่ เราใส่ในถ้วยเลยค่ะ ถ้วยฟอยล์เราเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะวางยังไม่ต้องทอดนะคะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรอบแรกนะคะ160 องศาก่อนนะคะเป็นเวลา5 นาทีค่ะหลังจากนั้นนะคะเอาออกมาแล้วก็ใส่หน้าเป็นท็อปปิ้งกล้วยไปอีกนะคะเราใส่ไปเลยค่ะ5 นาที5 นาทีค่ะทีนี้เราเอามาออกกันนะมันก็จะเห็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นค่ะเราใส่ท็อปปิ้งของเราไปค่ะในที่นี้ก็คือกล้วยนะคะเอาละเราเอาเข้า อบกันต่อนะคะอีก3 นาทีค่ะไฟ160 องศานะ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่น่ากินขนาดไหนนะคะแค่นี้นะคะเราก็ได้เค้กคลีนกันแล้วเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันค่ะแค่นี้เราก็ได้เค้กคลีนง่ายๆกันแล้วนะคะทานนะคะเพิ่มพลังงานได้แล้วนะคะและที่สำคัญนะคะไม่อ้วนนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ทีมงาน raksukkapaap ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี